เรื่อง กำแพงอคติ ทลายกำแพงอคติได้ แม้เคยเป็นศัตรูกัน ก็กลับมาเป็นมิตร ทำลายกำแพงอคติได้ แม้เคยเกลียดกัน ก็กลับมาชอบกัน ทำลายกำแพงอคติได้ แม้เคยดูถูกกัน ก็กลับมายอมรับกัน ทำลายกำแพงอคติได้ แม้ต่างชั้นวรรณะกัน ก็อยู่ร่วมกันได้ ทำลายกำแพงอคติได้ แม้เคยติดคุก ก็คบหากันได้ ทำลายกำแพงอคติได้ แม้เคยแตกแยก ก็กลับมารวม